สิบเอ็ดตีมาหน่อยสิบเอ็ด
สวัสดีครับผมนะครับ The Maze Gamer นะครับวันนี้
ตอนในบนกล่องนู้นแตกหนึ่ง
ห่างหายกันไปนานนะครับ
ยิงมั่ว
วันนี้มาอยู่กันในเกมนะครับ WarZ นะครับเถื่อน <laughs> เซิร์ฟแท้ไม่มีปัญญาเลยนะครับตอนนี้แนะนำรายการต้องหมอบก่อน เพราะว่ายิงกันเยอะเกิน
ยิง
มากับ clan นะครับ clan ชื่อ
โอ้โหพี่แบ็คก่อน
clan ที่อะไรวะเนี่ย
ชาร์จมาชาร์จ
clan อะไรวะ
มันจะเอา เอดับเบิลยูมันคืนไอ้สัส
clan อะไรวะ ไม่รู้
ยิงแล้ว
โอ้โหผมตาย
ไอ้เคียนี่ก็เสียงดังกันจังเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
มึงยิงให้คนตู้เหลืองมันเหอะไอ้สัส
ก็ไม่ได้ห่างหายไปนานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เรียนหนังสือ
ตู้เหลืองมันยืนยิงนิ่งๆเลย
โปรแกรมอาจจะมีติดลิขสิทธิ์เล็กน้อยนะเพราะว่า
ผมว่ามือสไนเราไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาสไนแค่คนสองคนพอ
กูไม่ได้ซื้อของจริงนะครับ กูไปถ่ายมานานนะครับโปรแกรมมันเลยหลุดหายไปเลย
ข้างล่างแตกหมดแล้ว
อะไรสิบนาทีนี้ก็สิบนาทีนี้ก็ไปมันกันดีกว่าว่า
เราต้องไปเคลียร์เอาสไนคืนอ่ะพี่ไม่งั้นมันอาจ
ตานี้จะอยู่ได้
เฮ้ยขอเกาะ
จะได้
กี่นาทีนะครับ
เหล็กดิ
ไปกันดีกว่า ใครชื่อแคนอะไรวะ
มาอีกแล้วเนี่ย
แคนแคนอะไรวะกูกูแคนอะไรวะ
อะไร
ระวังนะผมดีเข้าไปแล้ว
โอเค
ระวังต้องกลัวด้วยวะมึงดีเข้าไปเนี่ย
โอเคไปไปกันดีกว่า
<laughs> ต้องระวังนะ
แพ้ตลกไอ้สัตว์ไม่ตลกนะเว้ย
เอาเอากูนอนทำไมตรงนี้ กูนอน
มันต้อง
เอา
ทำไมตรงนี้
ระวังก็อย่าเก็บปืนผม
หินเกียร์ไงหินเกียร์หินเกียร์
อ่าเก็บชุดเกราะ
เอากูไม่
เอ ดับเบิลยูผม
ผม
นอนกู
ไม่ใช่จะเอาโล่
หาย
เดี๋ยว ลวน
ประกาศจาก
เอ้ยมาชาร์จ
ลวน
ลักษณะ
กูอยู่ดิ
ลวน
พี่เวฟเอา A
เนี่ยเห็นไหมล่ะใครถึงเนี่ย
เอาเอ ดับเบิลยูผมไปอีกแล้วเหรอ
ลวน
เออ
ไปไหนวะเนี่ยกู
เออเออ
เลยยิงกันเลยยิงกันเลย
โอ้โหยิงไม่ทันอ่ะพี่แบ็คแต่ก็ดี
ตีด้วยอันดับห้า
แป๊บแป๊บแป๊บ
นี่ครับ clan ชื่อ clan นะครับ
ให้เอาสไนผมไป
หน่อย
จีจี เอ็มพีนะครับใช่แค่นี้ครับผมมา
เนี่ยก็บอกนึงเนี่ย
ยาผมไปขอหน่อย
กับแคนนี้ จี จี เอ็ม พี นะครับ สวัสดี
แบ็คมาดันมาเรา
ตีกูดิเลขสอง
โอ้โหเยอะเลยตอนนี้ เอามันยิงเหี้ยอะไรกันผมไม่เห็น
โอ้โหบัง
แบ็คมาเราดันกันเถอะพี่แบ็ค
มีเหี้ยอะไรเลยในตอนนี้
ยิงดิข้างหน้า
อ๋อพี่แบ็ค
ยิงอะไร
ดัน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 
มันยิงอะไรกันวะ <laughs> มันยิงอะไรกันวะ
ดันไปไหนอ่ะผมไม่มียา
พี่แบ็คหลังพี่แบ็คหนึ่ง
อันนี้ครับ จะเอาบอกกันอยู่ หลังไหนวะ
ไม่ตีอ่ะไม่ตีกันเหรอ
เรามาเกาะเขา
คนนี้เท่าไหร่อ่ะ
เกาะเขาไปวันๆนะครับนี่เขาบังเกอร์เราก็หลบกันนะครับ
สาม
ใครใครเก็บ เอ ดับเบิลยู ผมไปหนึ่งกระบอกอะบนนั้นอะ
ทำอะไรกันไม่รู้
พี่นี่แหละพี่แหละ
ห้าอันดับห้าอันดับห้า
ในในในตู้มาอีกแล้วไปชาร์จ
นี่ อยู่ไหน
ในตู้อ่ะในตู้หนึ่งนะ
ดิ
ไปไปพี่แบ็คไปลุย
ไป ชาร์จดีกว่า นะเราตามหัวหน้าแคนเรา
พารากอนแล้วกัน
เออซีตกแตกครับเนี่ยแตกแล้วเราก็มาโดของ
ไปไปไป ดันกันเลยพี่แบ็คบ้านเรา
โอเคไปต่อ
ไม่ดันไม่ดันเป้าข้างล่างให้เพื่อนเนี่ยให้เพื่อนยืนยิงเนี่ย
เราก็ไปตามนะครับตามหัวแคนนะครับ นี่ครับนี่ตามหัวแคนเอาหัวแคนเป็นกำบัง
เฮ้ยมา แล้วโอ้ยยศตำรวจอีกแล้วโอ้
หัวแคนเป็นกำบังเลย
หนักใจว่ะ
ยิงไปเลย ไม่ต้องยิงแล้วต้องยิงแค่
โอ้ย
มันไม่ยิงพี่
ไม่แตก
พี่ก็ยิงมัน
มันได้ครับหัวหน้าแคนได้
มันยิงพี่พี่ก็ต้องยิงมัน
เลยแคนแม่งเฮีย
อุ้ยอุ้ยนู่นไงนู่นไงโอ้โหยิงไม่ทันว่ะ
เปลี่ยนแม็กก่อน
ไม่ต้องยิงอย่างนั้นอ่ะ
ผมเล่นกากก็ไม่ต้องมาด่าผมเลยเพราะ
เป้าข้างล่างให้เพื่อนพอแล้ว
เล่นไม่เก่งเลยนะครับเกมแต่ เอ พี เอส เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมวะ
เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ
ตามหัวหน้าแคนเลย
มันขยันวะเนาะ
ตัวเดิมอีกแล้ว
ตามหัวหน้าแคนไป
เขาไปอยู่ในโลกเขาไปอยู่ในโลก
ตามหัวหน้าแคนไป
ยิงทำยิงทำไมอ่ะ
ทำอะไรกันไม่รู้
ไม่แตกทดสอบไงทดสอบตำรวจ
อยู่ตรงไหนวะในในโลในตู้มั้ง ไปชาร์จดิท็อป
หัวหน้าแคนชาร์จเลยครับชาร์จเลย
ลองแกครับช้ากันเลยครับ ลองแก
เอ้าโดนไหมวะ
โอ้ดีนะใส่ทันวิ่งแล้ว
เป๊กตรงหน้าตรงหน้าเนี่ยที่ฮายิงอ่ะ
แตกไหมพี่แบ๊ก
แต่เรา
ไปครับไปแตกอะไรแล้วนะครับตอนนี้
พี่ผมว่าเรามาดักอยู่บนนี้กันเถอะ
แดงแดง
ฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วนี่ไง
มีลงมา
นี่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 
โอ้พูดพูดนั่นไง พูดไม่ทันก็บินเลย อีกด้านนึงอีกด้านนึงเราต้องไป คือเอาเอาคืนเราต้องไปเอา
แตก
เฮ้ยฝั่งนี้
คืนนะครับเราต้องไปเอาคืน
มา
เราไม่ยอมเราไม่ยอม นี่ครับสนใจก็เล่นกันได้นะครับ
แตก
Ross
โหนี่มือกูขึ้นนี่หว่าเฮีย
ใช่ไหม RockZ-PvP นะครับ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเถื่อนนะครับเซิร์ฟจริงก็
เล่นกลขึ้นอยู่
เฮ้ยใครมีแม็กบ้างวะ
สนับสนุนด้วยนะครับ เฮ้ยเซิร์ฟเถื่อนนะครับ
ผมมีสี่แม็กพี่
เออขอหน่อยดิ
ไม่ได้มาสนับสนุนเนี่ยไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับคือผมเล่นอยู่แล้วนะครับเซิร์ฟนี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มีกี่แม็กท็อป
ก็ตามกันมาเล่นได้ครับ
เหลือแม็กสุดท้ายกับที่ผมใส่อยู่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดนัด
ก็สนุกดีเป็นเซิร์ฟที่ PVP มันๆนะครับขำๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกันมาก
เออไม่เป็นไร
ก็นะครับว่างๆจะมาเล่นฮอนให้ดูนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อย
พี่เก็บปืนเราดีเลยไหมเรา เก็บปืนดี
ไอ้เหี้ยนี่ลงมาตัวเปล่าอีก
ว่างนะครับ ก็ต้องอันนี้ไปก่อนนะครับ โลโก้โลโก้ก็ไม่มี
ของมาดิถ้าเกิดจะลงอะเอาของหนักๆลงมา
<laughs> คือแบบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ cast มานานไง
สนงสไนอะไรก็ได้
เฮ้ยซามูไร
ไอ้เหี้ยดาบดาบดาบ
รู้จัก รู้จักพี่พี่ปะเอเออ
โอ๊ย
ดาบไม่ดาบยิงให้กูหน่อย
ฮอนเออฮอนผมก็น่าจะรู้นะครับ มันก็
ไอ้ดาบยิงให้
ระวัง
ต้องเข้าไปอีกทีครับเดี๋ยวไปเล่นให้ดูกันมา
กูหน่อย
ท็อปท็อประวังหลัง
อันนี้เอาจริงละมาอันนี้เอาโหดนะครับ
ไหนไหนเอ่ย
ตรงมุม
ฝั่ง
มุมกล่อง
ไม่ถนัด
ฝั่งตรง
มุมกล่อง
ด่านนี้ด่านที่อะไรไม่รู้ตามหัว
คอนเทนเนอร์เออฝั่ง
มุมกล่องข้างล่าง
ตามหัวแคนมาหัวแคนบอกด่านนี้ด่านนี้หนุก
คอนเทนเนอร์เดินเอาขึ้นอ่ะ
ไหนเนี่ย
เอาเลย
เออ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดช่วยหน่อยเจ็ดเจ็ด
พี่แบ็คเชิญเนี่ย
เจ็ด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 
ยิงยิงยิงไปไหนแล้ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดชวนหน่อย
เอา
อืมอะไรอีกเฮ้ยแดงว่ะ
เก้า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 ไอเบสเก้า
นี่ไงมันเกิดมาเอายศตำรวจอีกแล้ว
แบ็คเลขสามเลขสามเลขสาม
มันเกิดมาพี่มันเกิดมาผมเข้าประโลกอยู่ในนั้นละ
มาแล้ว
ดี เอ็กซ์ ผมเหลือสี่อันไม่มี ดี เอ็กซ์ แล้ว
พี่มีแม็กกับ W ว่ะข้างบนมีเอา เอ ดับเบิลยู ไหม
มามาเอามาขอหน่อย
เออแม็กแบ่ง
ลงมาเอาไหมเฮีย
แบ่งมั่งก็ดีนะแบ็ค
เอาพี่ยู
ลงมาเอาลงมาเอาลง
ครับครับ
พี่ยูจากพารา
ข้างล่าง
ครับครับเอา
กอนทำไมเหลือแค่สามดาวอะพี่
เอา
เอา
เมื่อกี้ไปยิงยศตำรวจ
เอาเฮีย ไปเก็บของให้มาเนี่ย
ข้างหน้ากล่องอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยนเป็นกลก่อน
อ่าอ่าแม็กแม็กแม็ก
นี่เอาซีแม็กเล่นไม่ไม่ยอมเก็บลูกไว้ให้
อ้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไงตายฮะพอแล้วไม่เล่นแล้วเลิก
อุ้ยแอดซินมุ้ยขอ
จบแล้ว เดี๋ยวตาหน้าค่อยมาเล่นใหม่นะครับผมครับบ๊ายบายสวัสดีจุ๊บๆ
อื้อหือแม่งเก่งหัวทุกทีดิ